สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ สี่ ประตู HI-LANDER นะครับ ยกสูง หนึ่งจุดเก้า L นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ วันนี้พาชมเป็นสีเทาแลมโบสำหรับรุ่นนี้ครับ จุดพิเศษก็คือถ้าเป็นภายนอกเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัวท็อปนะครับ ภายในอาจจะไม่ถึงตัวท็อป แต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ มาชมกันครับสำหรับตัวนี้ครับเป็นไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight นะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ในโคมเดียวกันนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศ Air Curtain ให้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็น T Dimension นะครับ สวยงามแบบนี้ครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับ รถยกสูงคันนี้นะครับก็ ว่า Highlander อยู่ที่ตัวแก้มนะครับ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ สีบรอนซ์นะครับน็อตล้อ หก ตัวนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวเสาอากาศตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ กระจกด้านหน้าจะเป็นใหญ่แล้วก็กว้างมองสบายๆนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็กระจกด้านข้างเป็นแบบ two-tone มีไฟเลี้ยวให้นะครับ บันไดข้างมีให้ครับ แต่เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ครับ มือจับ ตัวนี้ครับตัดกันนะครับ ภายในรถของตัว สี่ ประตู HI-LANDER L นะครับ ก็จะมี central lock กระจกไฟฟ้าให้นะครับ คอนโซลดำนะครับ มีอุระดีไซน์นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จุดเด่นก็จะเป็นจอสัมผัส แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ เนี่ยครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ การลื่นไถลนะครับ shift lock นะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะผ้าดำนะครับ นี่ครับ ภายในเป็นโทนดำนะครับ แล้วก็มาดูครับ สี่ ประตู ตอน สอง ก็ถือว่า ความกว้างจะพาไปชมนะครับนี่ครับ ภายในก็จะมี central lock กระจกไฟฟ้านะครับ มีมือจับสำหรับเวลาขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี-C ให้ มีช่องวางของนะครับ ภายในเป็นโทนดำนะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะครับของตัวรถนะครับ เวลาไปเติมนะครับ แล้วก็ชุดไฟท้ายนะครับนี่ครับ Triple Armor แอล อี ดี สวยๆนะครับ กันชนท้ายครับ Built-in นะครับ Two Tone Isuzu D-Max นะครับ มือจับกล้องหลังตัวนี้จะเป็นแบบ Built-in มาเลยนะครับครับ ภาพคมชัดนะครับ ชุดไฟท้ายใหม่สวยๆนะครับ แล้วก็มาดูด้านขวางตัวรถนะครับ โป่งล้อจากกว้างนะครับ รองรับกับตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับเนี่ยครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ มีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้นะครับ แล้วก็จะมีไล่ฝ้าหลังนะครับ มือจับเป็นโครเมียมให้นะครับ ด้านผู้ขับขี่นะครับ ความสะดวกสบายก็จะมี central lock กระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่มปรับกระจกบานข้างให้นะครับ เบาะผู้ขับขี่เนี่ยปรับเลื่อนได้เอนได้นะครับ เบาะสีดำนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับ พร้อม multifunction ครับ เอ บี เอส Airbag คู่นะครับนี่ครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวเกียร์ออโต้ตัวนี้จะมี auto stop start การลื่นไถลนะครับ มีมาพร้อมเลยครับ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติครับ ISUZU ให้มาพร้อมเลยนะครับ นะครับด้านขวาก็จะเป็นกระจกข้างนะครับเขียนคำว่า Highlander นะครับ วันนี้พาชมก็เป็นสีเทาแลมโบนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของง่ายๆ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึกisuzuonline YouTube สมนึกisuzuonline เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ